อ่ากิจกรรมวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนคัดลายมือนะเพื่อส่งรับการประเมินนะครับของเขตสามของเรา เดี๋ยวคุณครูจะให้ใช้เวลาทำอยู่หนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด ลายมือสวยๆนะครับ ห้องเราก็สวยอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คนเองที่เหลือคือเขียนยังไม่ตั้งใจ คุณครูเชื่อว่าทุกคนในห้องเราถ้าตั้งใจทำสวยแน่นอนนะครับ พร้อมหรือยัง โอเค อ่ะเดี๋ยวตัวแทนของฝั่งนี้ครับสองคนลุกมา แล้วก็ตัวแทนฝั่งนี้สองคนลุกครับ เชิญครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from.